เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Toyota Exsior ครับ ปี 96 เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ คันนี้มี Airbag ABS ครบๆกันเลยทีเดียวนะครับ เครื่องเกียร์ดีพร้อมใช้ครับ คันนี้ขายเงินสด 45,000 บาทเท่านั้นครับ เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบๆครับ ภาษีตุลา 65 นะครับ ก็ยังไม่ขาดนะครับยันปลายปีครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ เกียร์ออโต้นะครับ เบาะสภาพดีนะครับ เบาะไม่ขาดครับ ไม่ขาดไม่โทรมสภาพยังเหมือนใหม่ ภาษี 10 ตุลา 65 นะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่บางบัวทองนะครับ เข้าไปดูทดลองขับกันได้ครับเพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรเจ้าของไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ